เขาก็มาถึงพอๆกับเราเลยนะ
ตั้งใจมาก เฮ้ย
มีมากกว่านั้นเรามีกล้องโพลารอยด์นะครับก็คือถ่ายรูปแล้วก็ได้รูปเลย ให้น้องเขาเลยนะครับถ่ายกับพี่กันนะครับ
มี ขนจมูกหรือว่า No ด็อกเตอร์ไอด็อกเตอร์สมชาย ด็อกเตอร์สมชาย
ดรสมชาย
Yes ชื่อเล่นชื่อบีเรียกเล่นด็อกเตอร์บี
ดรบี
Yeah สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห เชิญนั่งครับเชิญนั่ง
เออ
รักแค่ไหนเหรอ รักแค่ไหน
รักเลย
รักใคร
รักนุกกี้เลยจ้า
รักแค่ไหน
รักเท่าฟ้า หรือมหาสมุทร
อารมณ์ดีเลยเนาะเราอ่ะ
เฮ้ยทำไมนะเออ
ครับวันนี้มาประเทศอะไรครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ประเทศอุดรธานี
อุบลไหมล่ะ
อุบลราชธานี
อุดรธานี
ครับผม อุบลราชธานีครับผม ของเจียมของเจียม
เออห่วงเทียม เออ ใช่ป่ะพี่อู
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โขงเจียม
โรงแรมดีมากเลยครับ ไอ้เหี้ย นอนยังไงวะเนี่ย ไม่ได้นะ ไม่ได้ แบบนี้ไหนพี่เขาจะ
นู้นน้องกัน
ไหน
กิ้งก่าหรือเปล่า
พี่ โอ้โห
จุดเกิดเหตุนะครับ นี่ ไม่กล้าไปปิดผ้าม่านเลย
มีใครแอบรักเพื่อนไหม มีคนชี้ มีคนชี้แถวไหน ข้างหลัง คุณอาร์มวิรยุทธ์ครับ คุณอาร์มแอบรักใครอยู่ตรงนี้ไหมครับ
แล้วน้องกันชอบอะไรคะ
อะไรนะครับ
น้องกันชอบอะไรคะ
นี่ก็ชมเขาอย่างเดียวเลยนะ
น้องกันชอบอะไรคะ
ตอนนี้เหรอครับ
ค่ะชอบปะปีไหมคะ
ทำไมต้องทำตาใสขนาดนี้
อะไรนะไม่รู้เรื่อง
เลิกงานเอาเงินมาให้ป้าด้วย ป้าชงจนมือเนี่ยมันหงิกไปหมดแล้วลูก เดี๋ยวลูกพอ เร็ว ไหนชนะยังชนะยัง ชนะแล้ว สีเหลืองชนะไปจ้า เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
พี่ครับทำไมจิ้งจกเยอะจัง
มันใกล้ธรรมชาตินะคะ แล้วก็ช่วงแถวๆนี้ก็ มันสมบูรณ์นะ
มาอยู่ดิที่นี่สมบูรณ์นะ